อ่ะแจมหา
ครับ
ตื่นเต้นไหมใกล้ถึงเวลาละ
ตอนนี้ตื่นเต้นแล้วครับ ที่แรกเข้าไปในห้องไม่ตื่นเต้น
อือหือ
แต่ว่าไปแอบส่องแฟนๆมาเขาบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องตื่นเต้นมันเราจอยจอยด้วยกันจอยด้วยกันงานแฟนมีตอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องไปเครียดเยอะแต่ก่อนหน้านี้อะยอมรับเลยตื่นเต้นมากครับมันเครียดอะมันเครียดกับงาน
อือหือ อือหือ อืม
แต่ก็ตอนนี้ไม่ละตอนนี้ก็โล่งๆสบาย
อืมก่อนหน้านี้เราเหมือนซ้อมหนักมาก
ๆอืมใช่ครับหนักหนักหนักจริงๆช่วงแรกๆเพราะว่าเราต้องมาปรับพื้นฐานเออไม่ใช่ปรับพื้นฐานดิต้องมารื้อฟื้นความทรงจำของเรา
อือหือ อ่าฮะ
ในช่วง วัยเด็กหลายๆอย่างเลย
อุ้ยย้อนนานย้อนนาน
เออใช่ เด็กไกลมากอะไกลมากด้วยพี่
เออ เออเออเออ
แล้วก็แต่ละอย่างคือโหดๆทั้งนั้น
อ่าฮะ
ครับแต่ก็ยังไงก็โอ้โหสบายพอมาช่วงวันหลังๆเราเข้าที่เข้าทางมาลงตัวทุกอย่างแล้วก็สบายละ
อือหืออืมร้องเต้นจะเต็มแน่นอน
อืม จะเต็มแน่นอนครับมันแน่นอน
อือหือ อ่าฮะเออเซอร์ไพรส์แฟนๆอย่างไหมคิดว่าจะเซอร์ไพรส์แฟนๆไหม
เซอร์ไพรส์ผมด้วยพี่ จริงแต่ละเพลงนี่โอ้โหหินหินทั้งนั้นแล้วก็แต่ละคอนเทนต์อะไรบนเวทีนี่คือสนุกหมดอะ
เออ อือหืออืม
สนุกหมดเลย ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะครับในเซอร์ไพรส์นี้แล้วก็ไม่รู้ว่าจะโดนเซอร์ไพรส์อะไรกลับหรือเปล่าเพราะตอนนี้ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยต่างคนก็ต่างพูดอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด
เอออืม
ก็ ทำใจโล่งๆ joy ๆกันนะครับรอรับประสบการณ์ความสุขด้วยกัน
เออ
ครับ
เออ
เพลงที่เลือกมามันยากมากมันยากมากขนาดไหนคะแจม ไม่เคยร้องไม่เคยฟัง
โหพี่ โคตรยากแล้วไม่เคยคิดว่าจะได้ร้อง เออไม่คิดเลยอะว่าจะได้ร้องแนวนี้แบบนี้เพลงนี้
แต่เราเป็นคนเลือกเองนะ
เออทำไมเราถึงเลือกอ่ะ
ไม่ตอนเลือกก็ไม่คิดว่า <laughs> ไม่ก็เลือกไปหลายเพลงผมไม่คิดว่าจะมาโดนเพลงนี้ไง
อ่าอ่า
อ่ะถามว่ามันโดนใจอ่ะมันโดนใจแต่ว่าความยากมันก็ โคตรโคตรเลยอ่ะโคตรยากเลย
อืม เออ
ครับแต่ทุกเพลงพอทำออกมาแล้วก็ทีมพี่ๆเขาก็ทำให้โอ้ทั้งนักดนตรีทั้งคุณครูอย่างเงี้ยเขาก็ช่วยทำเพลงออกมาทุกเพลงให้ดีหมดเลยนะครับ
อืม
อืม
ซึ่งมันเป็นเพลงที่แฟนคลับเขาแบบเข้าไปแบบบอกอยากฟังอยากฟังแจมร้องอะไรอย่างนี้ปะ
เขาไป request ไหม
มีครับมีเลยแหละส่วนใหญ่ประมาณสัก70-80%คือก็แฟนคลับเขาก็ request มาว่าอยากฟังแนวนี้อยากฟังแบบนี้อยากเห็นแบบนี้
อ่า อ่า
เราก็ลองไปเก็บมาว่าเออมันแบบไหนมันพอทำเป็นโชว์ได้บ้างมันสามารถแบบเอามาให้แฟนๆได้ดูแบบเต็มอิ่มได้บ้าง
อือหือ อืมเออ
ครับก็คัดมาให้เรียบร้อยแล้ว
จะให้ตามคำขอ
จะให้ตามคำขอ
เออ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 อ่ะแล้วอย่างนี้แบบมีเกมเล่นกับแฟนๆใดๆด้วย
มีแน่นอนครับเพราะมันเป็นแฟนมีตเป็นแฟนมีตครั้งที่แล้วเป็น
อือหือ
fan con เนาะเราก็จะเน้นในการแบบโชว์โชว์โชว์อัดเพลงหลายๆเพลงไงครับ คราวเนี้ยเราอยากลงอย่างชื่องานเลยอะขอแจมสักทีผมก็จะลงไปแจมทุกคนแหละเออในเมื่อทุกคนก็มาแจมกับผมแล้วไง
อ่า อ่า เออ
ไม่พลาดแน่นอน
อ่าฮะเออ
ครับ
เออเออเขาเรียกอะไรด้วยความที่ ตั้งแต่เริ่มแรกที่เราคิดว่าจะมีแฟนเอาแฟนมีต
ครับ
เนี่ย ทุกอย่างเราแบบคิดเองตั้งแต่ต้นยันวันสุดท้ายเราก็ยังออกไอเดียทุกอย่าง
คิดก่อนวันเริ่มโปรเจกต์ด้วยพี่
เออ
หลังจากจบ fan con ไปแล้วอ่ะ fan con กับพี่ฟิล์มแล้วตอนนั้นผมก็
อืม
ถ้าสมมุตินะ เรามี fan meet เดี่ยวของเราเองอ่ะ อยากทำอะไรบ้าง
อืม
ก็เลยคิดเล่นๆเล่นๆเล่นๆมันกลายเป็นว่าอ่ะผู้ใหญ่ก็อนุมัติให้ทำจริงๆแล้วก็เปิดโอกาสให้เราคิดในทุกๆอย่างเลยตั้งแต่เริ่มเลือกเพลงคอนเซปต์ของงานว่าอยากให้มันเป็นทิศทางแบบไหนอะไรยังไงจนมาถึงวันซ้อมคุณครูก็เปิดโอกาสให้ผมแบบลองใส่สิ่งที่ตัวเองอยากใส่เข้าไปบ้างนะครับ ก็สนุกเลยคือมันมีความเป็นตัวผมเยอะมาก
อืม
ในโชว์นี้
อือหือ
ก็อย่างชื่องานแหละครับชื่องานก็โอ้โหแจมเต็มไปหมด JAM First Solo Fan Meeting ขอแจมสักทีอะไรเงี้ยโอ้โห
เออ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 
แจมเต็มไปหมดเลยครับยังไงก็ทุกคนได้เห็นตัวตนผมตั้งแต่
เออ
โอ้ยตั้งแต่เด็กเลย
อืม
จนถึงปัจจุบันเลยครับว่า
อืม
เรื่องราวในชีวิตผมผ่านอะไรมาบ้างก็ผ่านบทเพลงที่ถ่ายทอดให้ไปผ่านเนื้อหาของโชว์แต่ละโชว์นะครับ
อือหืออืมมีเซอร์ไพรส์ที่ว่าจะมีประกาศชื่อแฟนดอมด้วย
อือฮึ ใช่ครับ
อ่า
ก็ เลือกดูเยอะเหมือนกัน เลือกดูให้แฟนๆก็ส่งมาคือที่เลือกช้าไม่ใช่เพราะอะไรคือเราอยากให้ทุกคนได้ร่วมกันตั้งชื่อแฟนดอมของเรา
อ่า อืม
ก็ มีในใจแล้วแหละ มีในใจแล้วเดี๋ยวมาบอก เท่
เออ
บอกเลย
เออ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 เอาจริงๆเชื่อว่าเห็นแฟนๆคงแท็กมาเนาะตามโซเชียลว่าบรรยากาศเป็นยังไงเอาจริงๆตื่นเต้นมากน้อยขนาดไหนกว่าแบบ
ครับ ครับ ไปแอบดู
อ่า
นะครับไปแอบดูใน Twitter ดูใน IG อย่างเงี้ยแฟนๆเขาก็แท็กมาให้ดูก็ โห อลังการมาก โคตรใหญ่เลย
อืม
ข้างนอกนี่คืออยากออกไปดูกับตาตัวเองอะแต่ว่าตอนออกไปตอนนี้ก็ยังไม่ได้
อ่าอ่า
เดี๋ยววิ่งไล่จับกันอีก
เออ
<laughs> ก็เลยต้องอยู่ตรงนี้ก่อนเอาไว้เจอกันในงานแล้วยังไงผมออกไปดูแน่นอน
อืมไม่ใช่แค่แฟนไทยนะ inter fan ก็เยอะนะ
ครับ โอ้ inter fan เยอะมาก
ค่ะ
คือไม่ว่าจะเป็นโอ้โหหลายหลายประเทศเนาะในเอเชียใน
อืม ค่ะ
ผมเรียกว่าน่าจะทั้ง
มารวมอยู่ที่นี่
รอบโลกอะไม่รู้มาจากประเทศไหนบ้างไงคือเยอะมากนะครับก็ขอบคุณที่สนับสนุนผม
เออเออ ค่ะ
มากๆจริงๆ
อืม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 อ่ะฝากให้ enjoy กับโชว์แล้วกัน
ครับก็ฝากด้วยนะครับกับงาน JAM First Solo Fan Meeting ครั้งนี้นะครับขอให้ทุกคนจอยๆกันเนาะเรามาแจมกันนะครับทุกคนมาแจมผมผมไปแจมทุกคนแค่นี้เองเรามาจอยกันง่ายๆนะครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะปล่อยใจไปกับมันแล้วก็
อืม เออ
สนุกไปกับโชว์ทุกโชว์มีความสุขกับโชว์ทุกโชว์หวังว่าทุกคนจะได้รับความสุขความสนุกกลับไปอย่างเต็มที่นะครับผมก็จะเต็มที่ให้เกิน100อีก
เออ
นะครับไว้เจอกันในงานนะครับ
เออ
แจมอีกนิดนึง
อะ
ตั้งแต่วันแรกจนมาถึงวันเนี้ยจนวันที่พี่แจมมี fan meeting ครั้งแรกของตัวเองอะค่ะ
ครับ
ความรู้สึกอยากจะ บอกอะไรกับทุกๆคนที่รักและ support เรามาจนถึงทุกวันนี้ละครมันจบไปแล้วล่ะแต่ว่า
โอ้ก็ทุกๆครั้งเนาะทุกๆงานตั้งแต่โปรเจกต์แรกๆวันเกิดมาแฟนคอนมาจนแฟนมิตเดี่ยวของตัวเอง ผมก็พูดคำเดิมว่าผมขอบคุณจริงๆ ผมขอบคุณในทุกการสนับสนุนผมทุกงาน แฟนๆเขาไปกันทุกงานเลยลูกค้าก็จ้างเราเพราะว่าแฟนๆก็มีส่วนด้วยนะมันมีส่วนหมดทุกอย่างเลยครับพอมีแฟนมิตเดี่ยวตัวเองก็ไม่คิดว่าโซเอามันจะโซเอาเร็วขนาดนั้นน่ะ ขอบคุณครับขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆความเหนื่อยมาด้วยกันผมเชื่อว่าทุกคนเหนื่อยตากแดดอะไรร้อนๆก็ไปด้วยกัน วันนี้ก็ อยากจะมอบกลับคืนให้อยากจะมอบความสุขกลับคืนให้นะครับ จอยๆทุกคนนะครับไว้มาแจมกันครับ
ครับผม
ครับ
เติมสบายใจแล้วมีน้องมีใครจะถามอะไรเพิ่มไหม ไอ้ live streaming ยังขายได้อยู่นะ
อ๋อ live streaming
นี่ได้หมดเลยสองที่เลย
live streaming นะครับผมตอนนี้
เสียงเข้าหรือเปล่า
ได้ไหมครับได้ไหม ขายของช่วงขายของ
เลย
ครับผม ฝากด้วยนะครับกับ live streaming นะครับตอนนี้ก็ยังเปิดขายอยู่นะครับจนกว่าประตูจะเปิดให้ทุกคนเข้ามาในงานนะครับที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับ 1,200 บาทนะครับอยากให้มีความสุขด้วยกันนะครับเข้ามาดูกันเยอะๆดูสดๆไปพร้อมกันผมเชื่อว่า ดูที่บ้านก็ไม่ต่างกับดูในฮอลล์ครับคือสนุกเหมือนกันนะครับอยากให้มาดูทุกคนแต่อย่าลืมนะครับไลน์ไปถามคนในครอบครัวด้วยว่าใครจะซื้อบ้างจะได้ซื้อพร้อมกันเลยนะครับแล้วก็ดูคนละเครื่องแบบเต็มอิ่มไปเลยนะครับฝากด้วยครับ live streaming ของแจมนะครับ